Forgiveness is the best form of love. It takes a strong person to say sorry, and an even stronger two person to forgive. การให้อภัยคือรูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดของความรักความเมตตา ผู้ขอโทษขออภัยต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง แต่ผู้ให้อภัยย่อมต้องมีหัวใจอันแข็งแกร่งยิ่งกว่า ผู้ขอโทษผู้อื่นได้ใจต้องแกร่ง สำนึกแรงทำผิดไปไม่คิดหนี ผู้อภัยใจสูงกว่าเพราะว่ามี เมตตาที่ช่วยยกใจอภัยคน การขอโทษขออภัยเมื่อทำผิดไป และการยกโทษให้อภัยแก่ผู้สำนึกผิด ย่อมช่วยให้โลกเราเป็นสุขสงบร่มเย็นขึ้นครับ